สวัสดีค่ะ Rabbit Angel ปิงปิงนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสวรรค์ของคนรักกระต่ายค่ะ ในวันนี้นะคะ Rabbit Angel จะมาสอนวิธีเลือกกระต่ายอย่างไรให้กระต่ายมีนิสัยน่ารักและมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ แต่ก่อนที่จะไปฟังเนี่ย เราขอเชิญให้ทุกคนได้พบกับนางแบบของเราในวันนี้นะคะ น้องเป่า น้องแพรและน้องเป่าเปาค่ะ สวัสดีค่ะ ในการเลือกกระต่ายนะคะ เราจะต้องคำนึงถึงปัจจัยที่ดี หก อย่างค่ะ นั่นก็คือ
หนึ่ง ร้านขายกระต่าย สอง อายุของกระต่าย สาม พฤติกรรมของกระต่าย สี่ ร่างกายของกระต่าย ห้า สุขภาพและการเจ็บป่วยของกระต่าย และก็ หก การขับถ่ายของกระต่ายค่ะ
ส่วนรายละเอียดเล็กๆต่างๆ ในแต่ละหัวข้อไปฟังกันได้เลยค่ะ หนึ่ง ร้านขายกระต่าย ควรเป็นร้านหรือฟาร์มที่เรามั่นใจว่าร้านนั้นๆฟาร์มนั้นๆเลี้ยงถูกวิธี อุปกรณ์ได้มาตรฐาน อาหารได้คุณภาพ และกรงอุปกรณ์ต่างๆสะอาดค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ร้านที่มีมาตรฐานเขาจะมีประกันกระต่าย ห้าถึงเจ็ด วันค่ะ ก็คือ ห้าถึงเจ็ด วันหลังจากที่เรารับตัวกระต่ายไปแล้วหากกระต่ายป่วยหรือตายโดยที่มาจากความผิดของทางฟาร์ม ทางฟาร์มก็จะรับผิดชอบโดยการเปลี่ยนตัวใหม่ให้ค่ะ และที่สำคัญก็คือต้องเป็นร้านหรือฟาร์มที่ไม่ขายกระต่ายเด็กค่ะ สอง อายุของกระต่าย เราจะต้องเลือกกระต่ายที่หย่านมแล้วนะคะ นั่นก็คือมีอายุ สี่สิบห้า วันขึ้นไปค่ะ แล้วเราจะดูยังไงล่ะว่ากระต่ายตัวนั้นหย่านมแล้วหรือยัง ก็คือกระต่ายที่หย่านมแล้วนะคะ เขาจะมีขนาดตัวเท่ากับสองฝ่ามือหรือใหญ่กว่านั้นค่ะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือสองเดือนนะคะ ส่วนอันนี้ สี่สิบห้า วันถึงสองเดือนเป๊ะๆเลยค่ะ แล้วถ้าเป็นกระต่ายเด็กจะต้องดูยังไง กระต่ายเด็กนะคะ เขาจะมีขนาดตัวเล็กกว่าหนึ่งฝ่ามือ เท่าฝ่ามือหนึ่งเป๊ะๆ หรือว่าเล็กกว่าสองฝ่ามือค่ะ ซึ่งกระต่ายเด็กพวกนี้เนี่ยค่ะ ถ้าเราเอาเขามาตั้งแต่ตอนที่เขายังไม่หย่านมเนี่ยค่ะ เขาจะไม่แข็งแรง เพราะว่าไม่มีภูมิคุ้มกันที่ได้จากนมแม่นะคะ ซึ่งกระต่ายเด็กที่คนเอามาเลี้ยง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่ะ ตายจากอาการท้องเสีย ท้องอืด ติดเชื้อ แล้วก็อีกมากมายค่ะ ดังนั้นเราควรที่จะรอให้น้องกระต่ายหย่านมเรียบร้อย แล้วถึงจะซื้อเขามาเลี้ยงนะคะ สาม พฤติกรรม ควรเลือกกระต่ายที่มีพฤติกรรมร่าเริงสดใสวิ่งเล่นตามปกติ กินเก่ง นอนเก่ง สนใจสิ่งแวดล้อม เช่นเจ้าสองตัวนี้ค่ะ
ตาฟันปากและจมูก ควรเลือกกระต่ายที่มีดวงตาสดใส ไม่มีคราบน้ำตาหรือขี้ตาค่ะ
จมูกและปากควรไม่มีคราบน้ำลายหรือน้ำมูกค่ะ ฟันของกระต่ายควรสบกัน สบกันหมายความว่าให้ฟันข้างหน้าค่อมฟันข้างล่าง และฟันจะต้องไม่ยาวค่ะ
และให้เช็คดูอวัยวะของน้องกระต่ายว่าสามารถทำงานได้ปกติ เช่น เช็คขาว่า ขาไม่แปร ไม่กระเพกค่ะ
ฝีและไร ให้ลูบตามตัวกระต่ายเบาๆนะคะ เช็คดูว่ามีก้อนเนื้อหรือเป็นก้อนแข็งๆผิดปกติหรือเปล่า เช็คตามหูค่ะ ว่ามีอาการของโรคขี้เรื้อนไหม โรคขี้เรื้อนเนี่ยค่ะ เกิดจากตัวไรเป็นสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆที่อาศัยอยู่บนตัวกระต่าย ซึ่งเวลาที่เป็นขี้เรื้อนเนี่ยค่ะ ตามหูและซอกเล็บของเขาจะเป็นสะเก็ดหนาๆ ให้ดูว่ามีสะเก็ดหนาๆไหม กระต่ายที่แข็งแรงนะคะ ไม่ไม่เป็นขี้เรื้อนเนี่ยค่ะ หูเขาจะต้องเรียบมีขนขึ้นสม่ำเสมอ แล้วก็ไม่เป็นสะเก็ดค่ะ
และนอกจากนี้เวลากระต่ายเจ็บป่วยหรือไม่สบาย กระต่ายมักจะซึมและไม่กินอาหาร ดังนั้นเราควรจะเลือกกระต่ายที่ร่าเริงสดใส เหมือนกับที่กล่าวไปในหัวข้อพฤติกรรมของน้องกระต่ายนะคะ
อุจจาระและปัสสาวะให้หงายท้องกระต่ายดูนะคะ ว่าไม่มีอุจจาระติดเลอะเทอะ หรือว่าไม่มีคราบฉี่ ไม่มีคราบฉี่กัดนะคะ ฉี่กัดคือฉี่ของกระต่ายเนี่ยค่ะ มันมีความเป็นกรดมาก ถ้ามันกัดขาของเขาเนี่ยค่ะ ขนจะหลุดออกไปหมดเลยค่ะ เหลือแต่เนื้อค่ะ และนี่ก็คือวิธีการเลือกกระต่ายนะคะ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ และก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเหล่าน้องกระต่ายด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ทีไรไปทุกที